สวัสดีค่ะทุกท่านกลับมาพบกันอีกครั้งกับบริษัท Hi-den Heattech จำกัด วันนี้เราจะพาไปชมวิธีการใช้งานและการทดสอบเครื่อง Mini Hot Air Blower กันค่ะ วิธีเปิดเครื่อง ดันสวิตช์ขึ้นเพื่อเปิดเครื่อง ไฟสถานะจะแสดงขึ้น ปรับ volume ตั้งอุณหภูมิตามที่ต้องการ การทดสอบวัดปริมาตรลมด้วยเครื่องวัดปริมาตรลม Anemometer ของฟุก การทดสอบวัดอุณหภูมิด้วยเครื่องวัดอุณหภูมิแบบพกพา Handheld Thermocouple วิธีปิดเครื่อง ปรับลดอุณหภูมิกลับมาอยู่ที่ตำแหน่งศูนย์ ดันสวิตช์ลงเพื่อปิดเครื่อง ไฟสถานะจะดับลง